ครับ สวัสดีครับ วันนี้หนุ่มนาออนทัวร์เฮาเบิ่งน้ำท่วมครับผม เป็นจั่งใด น้ำท่วมหลายครับ น้ำท่วมเลยครับ ขึ้นฮอดตีนบ้านแล้วครับ ตอนนี้หน้าแถวนี้ท่วมหมดครับ ไปเบิ่ง คือน้ำหมดเลยครับแถวนี้ ลุยน้ำไปครับ ตอนนี้นาเฮือนอยู่กลางทุ่งครับ กลางทุ่ง ขึ้นมาเรื่อย เฮือนหลังนี้ท่วมเลยครับ ตอนนี้ยังขึ้นมาเรื่อยครับ น้ำยังบ่มีวันว่าสิลด ขึ้นเรื่อย ย่างลุยน้ำ หลาย ขึ้นฮอดตีนบ้าน โอ้ เบิ่งท่งนี่ เบิ่งเฮือนหลังนี้นะครับ โอ้ ไปแล้วครับ บัดนี้ ไปแล้ว นี่ครับ น้ำท่วมขึ้นหลาย ครับ มีการใส่มองครับ เบิ่งครับมอง โอ้ แค่ได้ปลาค่อครับ ปลาค่ออยู่นี่ ปลาค่อ โอ้ ค่อน้อยจนตายวะครับ ค่อน้อยจนตายเลย ใส่มอง ใส่มองไว้เรื่อย ยังอีกหลายครับ ท่วมหลายครับ น้ำแล้วเนี่ย ย่างลุยน้ำเลยครับพวกเรา ครับ ไปเบิ่ง มีฮอดเรือครับ บัดนี้เรือก็มี โอ้ ขาวหมดเลยครับน้ำ งานหมดเลยครับ โอ้ ขี่เรือ ปลาครับ มีฮอดปลา เลิกครับ เพียงหัวเข่า เลิกมาเรื่อยๆ มาเรื่อย โอ้ โอ้ ขาวหมดครับผม ครับเพียงหัวเข่าครับเพียงหัวเข่า เต็มเลยครับน้ำ เอาไปหมดเลยครับ ทำมาได้เลิกเติบแล้วครับเลยกลับแล้วเนี่ย
ว้ายเอาเกียร์ไปซะแล้วก็เผา น้ำก็บอก40ว่ามันหมดเปียกขวดตัว เออสัตว์อยู่กลางเดินทาง ได้ยาวขึ้นมาว่ามันถึงได้ละหน่อยแล้วถึงได้2-3 โลนะเที่ยวนึงเนาะ มื้อนี้ปากเอาป้องเดียวผู้ใดกล้าเสี่ยงผู้ใดก็ได้อยู่หน้าโพด เสี่ยงขึงเลยแล้วได้ความเลยบ่ไปใส่ป่าเขาได้หันหมด
ครับตอนนี้มาเบิ่งสาป่าทางนี้ครับบัดนี้ มันเป็นในมุงแดวอ้อม ครับนี่ละสาป่ามีสามสี่สา โอ้ข้าวเราเป็นหน่วย ครับใส่มุงอ้อมครับน้ำก็อยู่ใกล้ๆ เถียงหน้าน้อยนั่งชมวิว ครับน้ำก็เยอะจ่อนี่ขึ้นมาเรื่อยครับน้ำนี่ อันนี้รถครับขึ้นมาเรื่อยครับน้ำตอนนี้ น้ำขึ้นมาเรื่อยๆ น้ำก็จ่ออยู่นี่แหละครับผม สาป่า น้ำจ่อเข้ามาแล้วครับ น้ำอยู่ใกล้ๆ นี่ละ บ่ไกล จ่อแล้ว ขึ้นหลายกว่าเก่า นี่ครับ สาปลาก็อ้อมมุ้งเรียบร้อยแล้ว จะมายังเดินน้ำใกล้เอาละ นี่ครับ น้ำก็อยู่ใกล้นี่ ใกล้เขาแล้วนี่ ขึ้นมาเรื่อย อ้อมมุ้งแลไปเรื่อยๆ ครับ อ้อมมุ้งแลมา หาปลาหนึ่ง แต่ว่าขึ้นมาเรื่อยครับ สังเกตเบิ่งน้ำนี่ ขึ้นมาเรื่อยอยู่ นะครับ สาปลา ครับ ก็อ้อมมุ้งเลยเนาะ เอาละครับผม